สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าสวนสุขภาพชลบุรี กับร้านยำมะม่วงสามรสนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านในตำนานอีกหนึ่งร้าน ลุงดำสวัสดีครับ ลุงดำเจ้าของร้านนะครับ ที่นี่ก็จะขายเป็นยำมะม่วงปูม้ายำมะม่วงกุ้ง ยำมะม่วงประกอบอะไรประมาณนี้นะครับ นู่นนะครับวัตถุดิบ ลุงเขาจะเน้นขายแบบพอเพียงนะครับ โอ้แต่ความสดนี่ก็ ถือว่าไม่เป็นสองรองใครเลย เป็นอีกหนึ่งร้านในตำนานนะครับ วันนี้ออกร้านนี่ยังไม่ทันจัดร้านเลยเนาะ
ยังเลย
ลูกค้ามารอเต็มเลยครับ
ยังไม่ทันจัดจัดร้าน
มึงเห็นคนเขารอคิวไหม เห็น เออแล้วทำไมถึงเดิน
ดูครับ
ยังไม่เรียบร้อยลูกค้ามารอแล้วก็เลย
แทรกหน้า
โอ้โหสุดยอด ร้านนี้หาไม่ยากนะครับลุงขายทุกวันป่ะครับ
เตรียมของไม่ทันจะหยุดทุกวันพุธ
หยุดทุกวันพุธครับ
อืม หยุดพักบ้างเหนื่อย
อันนี้คือยำปูม้ากุ้ง
อืมครับยำมะม่วงปูม้ากุ้งสด
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาทนะครับ ปกติจะขายกันสองคนนะครับวันนี้ป้ายังไม่ออก
ทำงานยังไม่เลิกเลย
อ๋อยังไม่เลิกงาน
อืม แม่ค้าจะมาช้าหน่อยบางวัน
นี่ครึ่งกะละมังนะครับ
ให้เยอะให้น้อยกลัวลูกค้าไม่อิ่ม
เจอขายกันแบบไม่ห่วงเครื่องเลย กลัวลูกค้าไม่อิ่มนะครับ
คนเยอะแม่รอตั้งห้าหกคน รอป่ะ เออรู้อันนี้รู้นะแค่นี้แหละ
ไม่รู้ใครไลน์มาสั่ง มายังใครไลน์มาสั่ง
มาแล้ว
ฮะ หืม
มาแล้วนั่นน่ะนั่งอยู่นั่น
วัตถุดิบลุงเขาจะเก็บไว้ในภาชนะ
ไลน์มา ไม่ได้ดูเลย
ปิดแบบนี้สะอาดสะอ้านมาก
โทรมาหนึ่งไลน์มา
ถึงเดิมแล้วเนี่ย
นี่ก็เป็น
หนูหนูมาสั่งดิ
เมนูครับยำมะม่วงปูม้า
สั่งเลยหนู
สั่งเลยสั่งเลย
เอายำมะม่วงปูม้าประกอบพิเศษหนึ่งร้อยแล้วก็อะไร มะม่วงปูม้ากุ้งสด ของหนูพริกช้อนเดียว
กี่ถุงนี่
สองจ้ะ ข้าวโพดด้วยนะคะลูก
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวลืม ลืมเร็ว
ลูกค้าถึงขนาดเข้าคิวรอกันเลยนะครับ
มันช้ามันจะต้องขูดไปเรื่อยๆมะม่วง
คือเราจะไม่
ขูดขูดไว้นานไม่ได้มันจะนิ่ม
ไม่ขูดครับ
มันจะไม่อร่อยมันจะไม่กรอบ
เผื่อมันค่อย
เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ
ต้องขูดไปเรื่อยๆยำไปเรื่อยๆมันถึงจะสด มะม่วง ถ้าขูดไว้นานแช่ไว้มันก็นิ่ม ก็ออกน้ำมะม่วง
ลุงใช้เป็นมะม่วงอะไรครับเนี่ย
อันนี้เดือนเก้าเพราะว่าน้ำดอกไม้ไม่มี
อ๋อ ช่วงนี้น้ำดอกไม้หมดหมดหน้ามาแล้วเนาะ
อืม ถ้าถ้ายำจริงๆก็จะผสมเดือนเก้ากับน้ำดอกไม้ผสมกัน
ครับ
สองอย่าง มันจะมีเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยผสมกัน เผ็ดไหมเผ็ดไหมใส่คิ้วใครก่อนเนี่ย หนู
เพื่อนก็ได้เอา
อ้าวสั่งมา
เอาพอดี
พอดี ใส่อย่างเนี้ย
ปูม้ากุ้งสด พิเศษ พิเศษปู บะม่วงน้อยเดียวด้วยจ้ะ
นึกว่าพิเศษถั่ว <laughs> หยอกครับหยอก
บางคนพิเศษพริกเลย พิเศษพริกทีละสี่ช้อนห้าช้อนบางคน
โอ้โห
บอกเท่าไหร่พ่อค้าใส่ให้หมด <laughs> บางคนใส่ห้าช้อนก็มี
พริกป่นนี่ก็ตำเองใช่ไหมครับ
ซื้อครับซื้อ
ขอซื้อเอา
ถ้าตำเองเนี่ยจะเผ็ดมากเลยใส่สองช้อนสามช้อนกินไม่ได้
สีสันสุดยอดมากเลยครับ
เรากับไม่
เวลามาก็อดใจรอนิดนึงนะครับ ลุงจะทำแบบ กะละมังต่อกะละมังเลย จะไม่มีเตรียม หั่นวัตถุดิบไว้ก่อน อย่างมะม่วงเนี่ยต้องฝานใหม่ๆครับ ถึงจะสด กรอบ
มากับเอ็มมอน หอน อืม เอ็มไป ตั้งบาทจ้ะ
แปดสิบ
หอมมากครับ คุณลุงจะออกมาประมาณกี่โมงนะครับ
สี่โมงครึ่งนี่แหละมาถึง
สี่โมงครึ่งนะครับ
เพราะว่ามันร้อนตอนนี้ มันร้อนก็เลยจะมาช้าหน่อย
แล้ว หมดประมาณกี่โมงครับ
จะขายอย่างตอนนี้จะประมาณ สามไม่เกินสี่ทุ่ม
ไม่เกินสี่ทุ่มเนาะ
อืมสามทุ่มกว่าๆนี่แหละ ถ้าติดลูกค้าก็ไม่เกินสี่ทุ่ม ปูม้าอะไรนะ
ปูม้าประกอบพิเศษ
ใส่ข้าวโพดด้วยเหรอ
จ้ะ พริกช้อนหนึ่ง
ปูม้าปลากรอบช้อนหนึ่ง
แต่พริกป่นเจ้านี้ทำมาเหมือนตำเองเลยเนาะ
อืมแต่ซื้อที่เจ้าไหนที่เขาขายดี
ครับ
ถ้าเจ้าไหนเขาขายไม่ดีจะไม่ไปซื้อเพราะว่ามันจะเป็นของเก่า ร้านไหนที่ที่ขายดีๆเนี่ย จะซื้อร้านนั้นซื้อของ ผู้มายังก่อนเรื่องอีกเหรอ ฮะ
ปูม้าประกอบแยกจ้ะ
แค่ประกอบเนาะ
ร้อยหนึ่งนะ
อร่อยนึง
จ้ะ
ใส่ข้าวโพดน้ำบอล
ใช่จ้ะ
นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ใส่ใจน่าดูครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าจะขายแต่ก็ใส่ใจใน ผู้บริโภคด้วย จากที่คุยกันหลังไมค์เนี่ยร้านขายมาเจ็ดปีแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ประจำเลยนะลุงเนาะ
ตอนนี้จะอยู่ประจำตรงนี้แหละ แต่ก่อนก็จะออกไปขายชายทะเลหลังสามทุ่ม
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็มันติดลูกค้าเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยไปอยู่
เราก็เลยปักหลักไปเลยเนาะ
ติดลูกค้าบางทีก็เกือบสี่ทุ่มก็ได้อยู่ตรงนี้ก็เลยกลับบ้านเลย แต่ก่อนสามทุ่มจะออกข้างนอก ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ออก
อย่างพิเศษอย่างนี้ได้กี่ตัวครับเนี่ย
อันนี้จะร้อยร้อยหนึ่งใส่ข้าวโพดด้วยใส่ประกอบด้วยใส่ปูม้าด้วย
ครับ
เขาจะผสมหลายอย่างร้อยหนึ่ง
ได้ปูกี่ตัวครับ
แล้วแต่เราจะสั่งงานสามตัวเนี่ย
ครับ
สามตัวแล้วแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กนะ
อ่าเราต้องดูขนาดตัวด้วยเนาะ
ถ้าตัวเล็กก็จะให้หลายตัวอีก
ครับ
ถ้าตัวใหญ่ก็จะแล้วมันก็จะใส่ประกอบอีกด้วย แล้วก็ใส่ข้าวโพดด้วยอย่างนี้ อันนี้จะสามตัวขึ้น
แต่ถ้าราคามาตรฐานนี่แพงสุดก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดสิบ บาทใช่ไหมครับ
แล้วแต่ลูกค้าจะกิน
อ๋อ
แต่เราจะเริ่มต้น สี่สิบบาท เริ่มต้นราคาสี่สิบบาท
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งว่าจะกินเท่าไหร่ ลูกค้าจะกิน สองร้อยก็มีบางคนสั่งชามหนึ่งสองร้อย
ถ้าแบบจุใจกันเลยเนาะ
เอออยากกินปูเยอะอย่างนี้เขาก็พิเศษสองร้อยบาทอย่างนี้
ครับ
ก็พิเศษอย่างนั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นตั้งแต่ราคาสี่สิบบาทขึ้นไป เริ่มต้นราคาน้อยๆแต่ว่าลูกค้าอยากกินเยอะก็พิเศษเอา สำหรับคนกินคนเดียวเขากินไม่หมดอ่ะ
<laughs>
ถ้าหากว่าเขามากินคนเดียวเขาอยากกิน เขาก็สั่งแค่สี่สิบบาทอย่างเงี้ย ถ้าสั่งเยอะไม่กินไม่หมด
ครับ
ถ้าถ้าราคาเยอะ
ให้ดูลูกค้าที่ต่อแถวอยู่ครับ
ว่ามาก เผ็ดไหมเผ็ดไหม หืม ปานกลางเนาะ
พริกป่นนี้สี ผมชอบใจมากเลยครับ ใหม่จริงๆ ทีแรกผมก็เข้าใจว่าตำเองเนาะ ลุงบอกว่าลุงซื้อเจ้าที่ขายดี เพราะของเขาจะไม่ค้างเนาะ
อืม
เป็นเทคนิคง่ายๆเลยเวลาไปซื้อของครับ
ง่ายๆเวลาไปซื้อของจะ หาเลือกซื้อร้านที่เขาขายดีซื้ออะไรก็ตาม ซื้อทุกอย่างซื้อถั่วอย่างนี้เหมือนกันแหละ
นี่คุณป้ามาแล้วครับ
ต้องเลือก ต้องเลือกร้านที่เขาขายดี
ครับ
แล้วเราจะได้ของใหม่
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
นี่ห้าสิบบาท
นี่อ่ะห้าสิบบาทครับ
ปูม้าจะเริ่มต้นห้าสิบบาทถ้าลูกค้าอยากกินเยอะก็พิเศษเอา
ครับ
สำหรับคนที่เวลาเด็กๆนักเรียนมาเขาก็ไม่มีตังค์เยอะ เราก็ต้องขายราคาน้อยก่อน ราคาต่ำไปก่อนขึ้นไปแล้วแต่
มีห้าสิบบาทก็สามารถทานปูม้าได้แล้วนะครับ
อืมได้ได้กินได้ปูม้า
แล้วปูม้าที่นี่เป็นปูสดนะครับ
อืม แค่ห้าสิบบาทก็กินได้แล้ว อยากกินเยอะก็สั่งเพิ่มไปพิเศษไปเรื่อยๆ
สำหรับ เอฟ ซี เดินสายถ่ายคลิปถ้าใครจะมาทาน ก็โทรกิ้งก้างมาก่อนได้นะครับที่ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์
โทรสั่งได้
แล้วก็ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง หก เจ็ด หก เก้า ห้า นะครับ โอ้โหนี่ครับ
ลูกใต้เพิ่นมาไล่ตะกอน
อ๋อคนนั้นเป็นคนนั้นเป็นลูกชายเหรอ
ลูกใต้
ครับ
จนสูงสูง
วันนั้น วันนั้นไม่ได้ถามเขาว่าช่องไหนเลยไม่รู้เลย
ไปกับปอครับ พอดีก็เพิ่งมาทำ
อืม
ลูกค้ามาเยอะเมื่อกี้จะลกหน่อย
ปกติครับ
ลูกค้ามาพร้อมกันเยอะ
ขายของเราเก็บไม่ทันนะเนาะ
อืม
ลูกค้ามากันต่อเนื่อง
ยังไม่ได้เตรียมอะไรลูกค้ามาเมื่อกี้
<laughs>
มาจากกรุงเทพสั่งเยอะ
วันนี้ลูกค้ากรุงเทพมาเหรอ
อืมเด็กที่ร้อยเอ็ดนั่นจะเอากลับบ้านร้อยเอ็ดแปดชุด จะเอาจะเอาไปร้อยเอ็ด
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอครับ
ไปแล้ว
ชุดแปดแปดชุดเลยนะ
เออจะเอาไปกินร้อยเอ็ดนู่น
โอ้โห
ลูกค้าประจำนี่แหละเขามาจากกรุงเทพ มาซื้อประจำ จะมานั่งกินอยู่ร้าน
เขาย้ายไปอยู่ร้อยเอ็ดแล้วเหรอ
ยังเขาจะไปบ้านเฉยๆ เปลี่ยนให้แม่ค้าขึ้นก่อน ขูดมะม่วงไม่ทัน
<laughs>
สักระยะหรือว่าสองปีแล้วมั้ง
ตอนนี้ลูกค้าก็รุมมันเต็มหน้าร้านแล้วครับ
ตั้งแต่เขาทำสะพาน
ตอนนี้ลูกค้าเยอะ ลงก็ มาฝานมะม่วงรอแล้วครับ เดี๋ยวไม่ทันลูกค้า สัญลักษณ์ จำง่ายๆเลยต้องนี่ครับ มีมะม่วงสามผลแขวนอยู่ ก็โอเคนะครับฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านกับยำมะม่วงสามรสพิกัดก็ สวนสาธารณะ จังหวัดชลบุรี
เยอะไหม พอไหม
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ